ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่กทมล่าสุดนะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศพื้นที่เฝ้าระวังเพิ่มที่แขวงหนองแขมเขตหนองแขมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศในแขวงหนองยะหนองค้างภูไปแล้วค่ะขณะที่ระดับน้ำโดยภาพรวมยังทรงตัวและเพิ่มขึ้นในระดับที่แตกต่างกันมีเพียงที่เขตบางพลัดเท่านั้นที่ระดับน้ำลดลงไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณภักวิภาพรหมเลิศค่ะ สวัสดีค่ะคุณภักวิภา
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุทธิพรค่ะหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากการประชุมเรื่องการระบายน้ำเมื่อช่วงเช้านี้นะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีการประชุมเรื่องสถานการณ์น้ำกันต่อค่ะที่ห้องเดิมนี่แหละนะคะโดยจากการประชุมนะคะก็สรุปได้ค่ะว่าระดับน้ำในภาพรวมนั้นก็ยังคงทรงตัวหรือว่าบางที่ก็เพิ่มขึ้นนะคะโดยที่แม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้ค่ะระดับน้ำยังคงปกติค่ะอยู่ที่สองเมตรสามสิบสองเซนติเมตรนะคะขณะที่น้ำในคลองต่างๆก็ยังคงทรงตัวนะคะทั้งที่คลองสองคลองทวีวัฒนาแล้วก็คลองมหาสวัสดิ์ซึ่งน้ำยังทรงตัวเหมือนเดิมที่ระดับมากกว่าสองเมตรนะคะมีเพียงที่คลองรังสิตเท่านั้นค่ะที่น้ำลดลงมาอยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนติเมตรค่ะทั้งนี้นะคะน้ำส่วนใหญ่ก็ยังคงเอ่อล้นแล้วก็ท่วมในพื้นที่อยู่นะคะมีในพื้นที่บางเขตนะคะที่มีระดับน้ำลดลงค่ะซึ่งอย่างเช่นที่บางเขตนะคะระดับน้ำก็ลดลงที่
ค่ะ
ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะเขตจตุจักรก็ลดลง ยี่สิบ เซนติเมตรที่เขตหลักสี่ลดลงมากหน่อยนะคะมีตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรไปจนถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตรทีเดียวค่ะ ซึ่งสถานการณ์น้ำทั่วไปนะคะก็โดยสรุปแล้วก็คือยังมีน้ำเอ่ออยู่ในหลายพื้นที่ในหลายเขตทีเดียวค่ะโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านผู้ว่าก็บอกค่ะว่าได้มีการลงนามประกาศขอให้มีการอพยพประชาชนเพิ่มเติมนะคะในเขตจตุจักรค่ะซึ่งก็เป็นที่แขวงลาดยาวแล้วก็แขวงเสนานิคมนะคะ หลังจากที่รวมไปถึงแขวงจันทร์เกษมแล้วก็แขวงจตุจักรด้วยค่ะเฉพาะในพื้นที่ริมคลองเปรมประชากรฝั่งตะวันหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็พื้นที่ตะวันออกริมทางรถไฟสายเหนือค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการประกาศเขตเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพิ่มเติมที่บริเวณเขตหนองแขมด้วยนะคะซึ่งเขตหนองแขมนี้ค่ะก็มีอยู่สองแขวงแขวงแรกนะคะก็คือแขวงหนองค้างพลูตรงนี้เนี่ยได้มีการประกาศอพยพไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าวันนี้ก็มีการประกาศเพิ่มเติมนะคะให้เฝ้าระวังในแขวงหนองแขมด้วยค่ะ ซึ่งส่วนการประชุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีการเน้นหนักในเรื่องของการแก้ปัญหาขยะด้วยค่ะโดยตอนนี้นะคะในพื้นที่หลายที่ที่มีน้ำท่วมสูงเกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตรแล้วก็ไม่สามารถเอารถเข้าไปเก็บขยะได้นะคะทางกทมนั้นก็ได้มีการแก้ปัญหาค่ะโดยใช้เรือเก็บขยะแทนแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรือนั้นก็ไม่สามารถที่จะขนขยะได้ มากเท่ากับใช้รถแล้วก็เรือที่ขนขยะนั้นก็มีจำนวนน้อยกว่าการใช้รถด้วยค่ะขณะที่พนักงานขับรถขับเรือเองหลายคนก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกันทำให้การเก็บขยะนั้นค่อนข้างมีปัญหานะคะแต่ว่าต่อจากนี้ไปค่ะกทมก็จะแก้ปัญหานะคะโดยมีการยกสถานะของปัญหาขยะกทมขณะนี้ให้ถือว่าอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้วค่ะแล้วก็จะต้องเร่งดำเนินการแก้ปัญหานี้ภายในสามวันเดินหน้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือรวมทั้งหมดแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะต้องเก็บขยะให้หมดเลยนะคะโดยจะเก็บไปเรื่อยๆค่ะมีการจะระดมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานก็คือส่วนกลางของกทมเองไปช่วยเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีการระดมคนจากในเขตพื้นที่ที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมเข้าไปช่วยในพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาขยะอย่างเต็มที่ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการดัดแปลงรถขยะซึ่งปกติแล้วนะคะท่อไอเสียก็จะอยู่ทางด้านล่างค่ะแต่ว่าตอนนี้มีการที่จะต่อท่อไอเสียขึ้นมาให้สูงพ้นน้ำนะคะเพื่อที่จะให้รถสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงได้ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการในเรื่องนี้ไปแล้ว หกสิบสาม คันแล้วค่ะเพื่อที่จะให้เดินหน้าเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้ท่านผู้ว่าบอกนะคะว่าภารกิจของการเก็บขยะนั้นถือว่าเป็นภารกิจหลักที่รองลงมาจากการช่วยเหลือชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการขอเรือจากจังหวัดต่างๆมาช่วยการขนขยะด้วยค่ะซึ่งตอนนี้ก็ส่งมาแล้วสี่จังหวัดนะคะมาจากปราจีนบุรีราชบุรีนครสวรรค์แล้วก็สุโขทัยค่ะขณะที่อีกสิบสามจังหวัดนั้นก็ขอติดต่อส่งเรือมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของความคืบหน้าการวางบิ๊กแบ็กหรือว่าถุงทรายยักษ์นะคะที่บริเวณแนวรอยต่อระหว่างฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกนะคะตรงนี้ท่านรองธีรชนมโนมัยพิบูลค่ะรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านก็ได้รายงานความคืบหน้าในส่วนนี้นะคะว่าตอนนี้ค่ะมีการขอเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการเรื่องนี้สามเท่าค่ะเพื่อที่จะให้ดำเนินการให้เสร็จภายในวันนี้โดยก็จะมีการเดินหน้าทำในส่วนของจันทรุเบกษาไปจนถึงสายไหมนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็นอกจากกำลังคนแล้วนะคะก็ยังมีการขอเรื่องของเครื่องมือหนักด้วยค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้มีครบทุกอย่างแล้วค่ะเรื่องของการขนส่งเรื่องของจำนวนคนแต่ว่าที่ปัญหาที่ประสบหนักตอนนี้นี่คือเรื่องของของเครื่องมือหนักค่ะที่จะเข้าไปในพื้นที่แล้วก็จะดำเนินการในเรื่องนี้ได้จึงมีการขอรถสิบล้อดำนะคะซึ่งมีความสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรไปแล้วก็รถเอียบที่มีความสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรเพื่อที่จะไปช่วยในการขนแล้วก็วางกระสอบทรายยักษ์เพิ่มเติมด้วยค่ะคุณสุทธิพรคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณภักวิภาค่ะช่วงนี้สอบถามแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ